ออกกำลังกายถามหมากนิดนึงว่าชอบออกกำลังกายไหมจริง ๆ แล้ว
จริง ๆ แล้วไม่ชอบครับ จริงๆจริงๆแล้วเหนื่อย
อ้าวอย่างนี้ก็เป็น
ไม่ตอนพูดถึงว่าตอนแรกตอนตอนแรกอะนะตอนที่
เหมือนกันเลยนะตอนแรกๆตอนแรกๆอ่า
อืมค่ะ
แบบเออยังไม่คิดจะเข้าเอ่อฟิตเนสอะไรเงี้ยครับก็เหนื่อยก็ไปทำไมอะไรเงี้ยก็ทำให้เหงื่อออกร้อนก็ร้อนเราต้องไหนต้องเสร็จจากฟิตเนสแล้วก็ออกมาทำงานอีกอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าพอเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกดี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอ่าฮะ อืม
ผมเชื่อว่าคนคนที่ออกกำลังกายแล้วแล้วตัวเองเนี่ยจะรู้สึกดี
อืม
อืม
นี
เรียกว่ามีผล่ลัพธ์เห็นผลลัพธ์ที่ตัวเองทำแล้วจะรู้สึกดี
ใช่ใช่ ครับ
แรกๆก็ทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
น้องหมาขาเห็นขนาดน้ำหนักตัวของแฟนคลับคุณแล้วนะคะวันนี้อยากให้หมากสอนสอนท่าที่แบบออกกำลังกายสักท่าหนึ่งได้ไหม
อ่ะง่าย
โอ้โห
ง่ายง่ายๆทำได้ที่บ้านทำได้ที่บ้านเออง่ายๆทำ
จริงเหรอ
อธิบายสักท่าหนึ่งก็ได้
ได้ที่บ้าน สักท่าหนึ่ง
เอาอะไร
เนี่ย
ได้ไหมคะ
ดีอ่ะ
ดูจากน้ำหนักตัวนะอยากจะเอา
ไปครับ
เนี่ย
เออ
ผมก็โอ้โห ยากเชียเอาอะไรดีล่ะวิด
อะไรดี
วิดพื้นก็ทำเป็นอยู่แล้วซิทอัพก็ทำเป็นอยู่แล้ว
เออ อะไรดีคะ
แต่ว่าง่ายที่สุดเลยนะครับวิธีการลดพุงที่ง่ายที่สุด
ง่ายอะไรคะ
ค่ะ
นะครับ
ยังไงคะยังไงคะ
อุ้ยโดนใจอันนี้
ระหว่าง
เออ
ชอบ
ระหว่างดูละครหรือว่าดูทีวีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แค่ยกขาเดี๋ยวผมอาจจะยกสูงไม่ได้เพราะว่า
งั้นเดี๋ยวดิฉันขอยกแทน
อยากโชว์เหรอคะน้องจิ๊บ
ก็แค่ยกขาขึ้นมาแบบเตะโทษนะ
จ้ะ
ก็จำ
ครับโทษนะครับ
อ่ะเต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 ะได้เลยค่ะเตะฝั่งนู้นเลย
กลับได้
แต่แต่แค่นี้มือแค่นี้ครับ
ค่ะคือ คือ
อ่
แค่นี้
ให้อ๋อ
า
ทำให้รู้สึกตรง
เตะสลับ ตรงนี้มันตึง
ตรงแถวท้อง
อ๋อ
เข่าท้องอย่าง
ตึงๆอะไรเงี้ยก็
ต้องเขมวได้ไหม
นี้เหรอ
ก็จะช่วยใช่ใช่โฟกัสโฟกัสดีๆ
ต้องเขมวได้ไหม อ๋อช่วยช่วย นี่
นี่
อืม
ว่าจะเรียกน้องพิตตี้ขึ้นมาทำนะคะถ้าไม่เกรงใจที่ใส่ส้นสูงก็นั่งสอนเก่ง
นี่บอกน้อง
อย่าเลยฮะ
น้องเขาไม่ควรทำเราสองคนนี่แหละ
ไม่ได้จริงๆตอนนี้อ๋อก็คือกางมือออกมาแล้วก็เตะขาเอออันนี้เป็นท่าที่ง่ายๆ
ใช่ใช่ก็เป็นวิธีลดพุงได้ลดพุงได้ใช่ใช่
อ๋อจริงเหรอเพิ่งรู้นี่ได้ท่าใหม่
ทีนี้